สวัสดีครับผม ชมทิวทัศน์มุมสูงครับผม ขึ้นหลังคาครับผมขึ้นหลังคามุ้งพาเนตดำครับ องุ่น พี่ตายครับผม เพราะว่าองุ่นแท่งหยอดไม่ แรงงานไทย สู้คือเก่าครับผมเพื่อลูกเพื่อเมียอยู่บ้าน ยันเขาบ่มีเงินใส่ลูกไปโรงเรียนอีก อย่างน้ำลูกไปโรงเรียนครับผม <laughs>
เอาขึ้นแน่นั่นเป๊ะลมซะนะ
ครับ เขาใส่หยังก็ได้เฮ็ดคือเก่าครับผม ครับ ไอ้ภูเขาสูงๆภูเขาประเทศจอร์แดนนะครับ ภูเขา
จังสั้นจังสั้นเสียนั่น เออวันงานเลยวันงานเลย ไอ้ช่วยนะ
ครับประมาณนี้ครับผม อยู่มุมสูงครับ
เปลี่ยนเหยียบไปเลย
พะล่ำก็เริ่มเป็นหมากง่ายแล้วครับพะล่ำก็ ฤดูพะล่ำฤดูบกม่วงครับต่อไป องุ่นคือที่ จบแล้วครับองุ่นภาคใต้ วันนี้ภาคกลางมั้งองุ่นเขาเจ้าภาคกลางภาคเหนือหมดครับผม บักโม่ก็จบแล้วครับบักโม่ ต่อไปบักม่วงพะล่ำแล้วครับผม ครับ พูดครับโม่ชาบมองกันหมู่วันมองอยู่ ขี่รถไถออกมาเห็นงานครับผม เอาเท่านี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจทำคลิปเราชมเด้อ สวัสดีครับผม